สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับ thehe นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหลัง แพทที่อัพไปนานๆนะครับสมัยก่อนผมให้รีวิวในการหาน้ำมันอ้วนไปนะครับคลิปนั้นได้การตอบรับเป็นอย่างดีขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับมาเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าณตอนนี้นะครับจากวันนั้นคือคลิปก็หลายเดือนแล้วแหละตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ไอ้น้ำมันเนี่ยผมว่ามันเริ่มหาง่ายขึ้น แต่สิ่งไอ้ที่มันยากคือของขึ้นขั้นพวกนี้เห็นปะ <coughs> พวกนี้เนี่ยจาก11ไป12เนี่ยมันใช้สีทองแล้วนะจาก12ไป13เนี่ยมันใช้สีทองแล้ว คือ เวอร์มากครับและเปลืองมาก แพงมากด้วย คือไม่รู้จะแพงไปไหนนะขึ้นขั้นอันเนี้ย คือหลังๆมาถ้า10แล้วถ้า14ไป15เนี่ยคือก็ระเบิดระเบ้อครับหากันขึ้นนะครับ ปงแป้งแป้งน้ำมันอมฤตหมดแล้วนะครับ ถามว่ามันคือผมทำตามไอ้ พิชิตนะ พิชิตเนี่ยมาดูตรงนี้ครับถ้าผมจะอัพมันนะครับ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ครับสถานที่ฝึกลับคือถ้าผมอัพมันได้เนี่ยผมได้อะไรนะครับ1 MP 2เพิ่มทองแดง4เพิ่มขีดจำกัดการเก็บพลังงาน วิ แล้วก็ลดความเสียหาย PP 1% เองอ่ะกูไปยัดคัมภีร์ดีกว่าปะ แต่ก็อย่างว่าครับคือ ผมทำตามเนื้อเรื่องที่มันให้ทำนะหรือทำตามแพทที่มันให้ทำมันไม่ได้เก่งมากแต่เวลาที่เราทำแล้วเนี่ยมันได้ CP มาเยอะมากนะครับ CP ขึ้นมาเยอะนะ แล้วเวลาเราที่เราอัพทั้งหมดเนี่ยเราก็จะอัพพิชิตได้พออัพพิชิตได้เนี่ยพวกพิชิตทั้งหมดเนี่ยพวกเนี้ยก็จะปลดนะพอมันปลดปั๊บ CP เราก็จะบวกขึ้นเยอะ แต่ถามว่าเก่งขึ้นมากไหมมันก็ไม่ได้เก่งมาก แต่ ก็ CP ก็อัพขึ้นมานะ CP มันก็เป็นตัวบอกหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ได้เงินเดือนนะแล้วก็เขาก็คงไม่มานั่งคิดหรอกนะครับว่าคนที่เขาจ่ายเงินเดือนเรา หรือให้กับคนที่ว่าเราไปอยู่กับแคนเขาเนาะ เขาก็คงไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบคนนั้นจะเก่งไหมคนนี้จะเก่งจริงไหมหรือ CP fake ก็ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องการหา CP นะมา อย่างรู้นะผมขึ้นยากมากนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นนะครับ เจ้าตัวนี้ ไอตัวนี้เนี่ยผมต้องการอีก10ก็น่าจะครบ สำหรับผมการอีก10ไอ้นี่ต้อง มา โอ้โหน้ำมันอมฤตจะพอขึ้นไหมเนี่ย 4,000 ป๊าบ ขึ้นได้6ตกมาตายอีกแล้ว เรารอ ร้านค้า จบแล้วไม่มีนะครับ มีแต่ร้านค้าแคน มีแต่ร้านค้าแคนเท่านั้นครับ อ่ะมาครับผมหลังจากที่เราไปซื้อกับแต้มแคนนะครับคือน้ำอมฤตเนี่ยมันเนี่ยหนึ่งมีแต้มแคนนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกไปเรื่อยเลยนะครับหนึ่งตรงนี้นะครับแต้มแคนเนี่ยแต้มแคนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำคอนเทนต์อีกทีว่าเราจะไปซื้ออะไรนะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อคือ คุณจะซื้ออันนี้ก็ได้ครับกล่องพิมพ์ลิพาย หรือคุณจะซื้อเอาแต้มแคนนั้นนะมาซื้อ น้ำอมฤตอย่างเงี้ยหรือแป้งเงี้ยขาดอันใดอันนึงมาซื้ออันนี้ บวกกับ พัวท่อจตุรัส มีแต้มเนี้ยเอามาซื้อได้ครับสองอย่างอันเนี้ยอันนี้แป้งอันนี้น้ำอมฤต บวกกับ หมู่บ้านวิญญาณเดี๋ยวพาไปดู หมู่บ้านวิญญาณเนี่ย นี่เลยครับถ้าคุณดอกฟ้าคุณเหลือเยอะ ดอกฟ้าคุณเหลือเยอะเนี่ยคุณเอามาแลกนี้ได้ครับ แล้วก็ซื้อ ได้แลกแป้งก็ได้แลกอันนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ว่าคุณขาดอันไหนแต่เมื่อเลเวลประมาณสัก ฝึกฝนลำพังเลเวลประมาณ35เนี่ยมันเริ่มที่จะใช้เยอะแล้วดอกละ10นะ ที่ผมจำไม่ผิด ดอกอันนี้ดอกละ5มันน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ดูเนี่ยครับการตีเนี่ยมันยากขึ้น มาเรามาทำไอ้ พลังชีของเราดีกว่า พลังชีของเราเนี่ยต้องการที่10ของขึ้นขั้นเลื่อนขั้นโอเค10พอดีนะผมมีพอดีนะเป๊ะ มาโอ้โหยังขาดที่กูอีกเป๊ะ48 48 24 16น่าจะขึ้นได้ทั้งหมด ขาดเงิน <laughs> พี่มีเป็นกระตัก ขาดเงินเหรอ พี่มีเป็นกระตักไอ้น้อง มาแลกมา5 ล้านผมว่า ฮะ5 ล้านก็ไม่พอป่ะ 4M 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 4.5M ออกมาอีก5 ล้านไอ้น้อง พลังชี่เนี้ยผมว่ามันทำนะแล้วมันแทบจะน้องๆของทองนะ โดยเฉพาะหาไอ้พวกนี้มาซื้อเนี่ยก็ยากแล้ว แล้วของที่จะหาแบบ น้ำมันอ้วนมาอัพมันเนี่ยก็ยากพอกันมา เล่ม11ไป12พลังเพิ่มขึ้นมาบานแล้ว พลังเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาน้อยก็จริงนะแต่แม่ง มันเป็นพลังจริงๆอ่ะสแต็กจริงๆอ่ะเก่งนะอัพไอ้พวกเนี้ย มา หลบด้วยไอ้เล่มเนี้ยแบบโจมทั้งนั้นนะ โจมอ่ะโจมกายภาพโจมอาคมอ่ะป้องกันอาคมป้องกันกายภาพไอ้เล่มเนี้ยเนี่ยสแต็กจริงๆสแต็กเทพจริงครับสแต็กที่หอกต้องการเลยอ่ะแม่นยำหลบหลีกขี้ ครบเซต ไป เพิ่มขึ้นครับมึงเพิ่มขึ้นให้กู14แล้วเนี่ย เอามาขาดเงินอีก 4.5 ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม้หมด เล่มนี้นะผม จาก12ไป13มา เดือดเดือดหลบหลีกขี้ก็เพิ่มขึ้น8ขวด <laughs> จะเห็นได้ว่า น้ำมันอ้วนถามว่าน้ำมันอ้วนยังเป็นตัวแปรที่หายากอยู่ไหมก็ยากครับแต่ของขึ้นขั้นจะยิ่งขึ้นยากเข้าไปอีกนะตอน หลังๆไปเนี่ย ป่ะและเดี๋ยวนี้มันเอานี่มาให้ตีแล้วนะ แล้วเนี่ยไอยาเขียวเนี่ยผมว่ามันทำยากมากมันต้องซื้อเนี่ย มันต้องซื้อนะ คือไอเนี่ย มันยังมีให้ซื้อไว้ร้านมิติอ่ะมันยังมีให้ซื้อแดง โอ้โหแบบเปลืองครับผมบอกเลยว่าต่อไปเนี่ยเปลืองที่จะหามาอัพไอ10ไอคัมภีร์9หยิน9หยาง เปลือง โอ้ แจ่มครับโอ้โหแล้วคลิกหนึ่งอ่ะ500,000ตาย แล้วกล่องไอ ลำอ่ะลำแก่นเนี่ยมันเทียบเท่ากับ ล้านหนึ่งเนี่ยมันเกือบประมาณ90ทองอ่ะ โอ้โหแล้วเทียบเท่ากับ45ทองอัพถึงทีไหนไอ้พวกนี้พวกนี้พวกนั้นอีกนะ อย่างตึง โอเคครับก็น่าจะจบแล้วมั้ง stack ผมแบบได้บวกขึ้นมาเป็น100เลยนะ หลบหลีกก็บวกอะไรก็บวกนะครับ น่าจะพาไปทำคอนเทนต์ในการต่อยตีกันได้ดีขึ้น <laughs> แล้วก็พิชิตของเรานะพิชิตสถานที่ฝึกรับ ขาดเงิน สบายใจขาดเงิน ขาด มาผมได้เงินมาแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าแบบ จะ เอาเรื่องเหมือนกันในการอัพ โอเคครับ น่าจะจบของวันนี้แหละ ผมน่าจะเก่งขึ้นด้วยนะจากวันนี้นะ โอเคแล้วก็ถามว่า เวลาที่พวกคุณน่าจะแบบระดับหนึ่งแล้วเนาะไอเนี่ย จะเอามังกรฟ้าหรืออะไรดีนะ ผมแนะนำนะว่าต่อไปอาจจะทำไอเนี่ยครับดีครับ เนี่ยไอเนี่ยมันจะได้พวกของขึ้นขั้นนะ <coughs> ถ้ามีให้ทำผมว่าผมทำอันเนี้ยมากกว่า มังกรฟ้า3ตัว ลองดูครับหรือคุณจะทำมังกรฟ้าแล้วไปแลกแป้งก็แล้วแต่ผมว่าทำอันเนี้ยดี แนะนำแล้วก็จะมีไอที่เปิดแล้วมันได้ สุ่มหนังอ่ะไอสุ่มอุป เขาเรียกว่าสุ่มชุดสุ่มอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ดีครับเก็บสมบัติ10อันอ่ะ โอเค คลิปนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากผมขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมครับน่าจะนานแล้วนะคลิปนี้ ยากเย็นแสนเสนจริงๆครับไอ้ทำไอ้12 12 13เนี่ย พิชิตต่อไปมันก็น่าจะเปิดเป็น445 445เนี่ยผมว่าไอ้พวกนี้มันยังพออัพได้ครับเพราะว่ามันใช้ ในอัพของขึ้นขั้นยังเป็นสีแดงอยู่ไอ้นี่มันสีทองไม่ไหวว่ะ <laughs> โอเคครับผม ลาครับผมสวัสดีครับ